พระนันทเถระ เอตทัคคะในทางผู้สำรวมอินทรีย์ พระนันทสากยะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านาง เป็นพุทธอนุชาร่วมบิดาเดียวกัน เมื่ออยู่ในครรภ์พระมารดา บรรดาพระประยุรญาติ ปรารถนาจะได้เห็น ต่างก็มีความปิติยินดีล่าเริงบันเทิงใจ เมื่อประสูติออกมา จึงขนานนามว่า นันทกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกบรรพชาบำเพ็ญเพียร ได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณแล้ว เสด็จโปรดพระประยุรญาติ ณ นครกบิลพัส และในวันที่สี่ แห่งการเสด็จโปรดพระประยุรญาตินั้น พระบรมศาสดา ทรงรับอาราธนาเข้าไปบิณฑบาต ในนิวาสแห่งนันทกุมาร เนื่องในวันอาวาหมงคล อภิเษกสมรส ระหว่างนันทกุมารกับนางชนบทกัลยาณี ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว พระพุทธองค์ ประทานบาตรส่งให้นันทกุมารถือไว้ ตัดมงคลคาถาแก่พระประยุรญาติ ในสมาคมนั้น โดยสมควรแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะ เสด็จลงจากนิวาสถาน โดยไม่ได้รับบาตรคืนจากนันทกุมาร ส่วนนันทกุมารเอง ก็ไม่กล้ากราบทูลเตือนให้ทรงรับบาตรคืน ด้วยเคารพในพระเชษฐาเป็นอย่างยิ่ง ได้ถือบาตรตามเสด็จลงมา โดยไม่ได้ตัดอะไร ได้แต่นึกอยู่ในใจว่า พระองค์ คงจะรับบาตรคืนเมื่อถึงพื้นล่าง เมื่อพระองค์ไม่ทรงรับบาตรคืน จึงดำริต่อไปว่า เมื่อเสด็จถึงประตูพระราชวัง ก็คงจะรับบาตรคืน ครั้นเห็นว่าไม่ทรงรับ ก็ถือบาตรตามเสด็จไปเรื่อย แล้วก็ดำริอยู่ในใจว่า ถึงตรงนั้นก็คงจะรับ ถึงตรงนี้ก็คงจะทรงรับ แต่พระพุทธองค์ ก็ไม่ทรงรับบาตรคืนเลย ส่วนนางชนบทกัลยาณี เมื่อได้ทราบจากนางสนมว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพานันทกุมารไปด้วย ก็ตกพระทัย รีบเสด็จตามไปโดยเร็ว แล้วร้องทูลสั่งว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระองค์ รีบเสด็จกลับโดยด่วน นันทราชกุมาร ได้สดับเสียงของนางแล้ว ประหนึ่งว่า เสียงนั้นเข้าไปขวางอยู่ในพระหฤทัย ให้รู้สึกปั่นป่วน อยากจะหวนกลับ แต่ก็กลับไม่ได้ ด้วยมีความเคารพในพระบรมศาสดาเป็นอย่างมาก จึงต้องฝืนพระทัย ถือบาตรตามเสด็จจนถึงนิโคธาราม เมื่อเสด็จถึงพระคันธกุฎี พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับบาตรคืน แล้วตรัสแก่นันทกุมารว่า นันทะ เธอจงบรรพชาเถิด สำหรับนันทกุมารนั้น เรื่องการบวช ไม่มีอยู่ในความคิดเลยแม้สักนิดหนึ่ง ภายในดวงจิต คิดคำนึงถึงแต่ถ้อยคำ และพระพักของนางชนบทกัลยาณี ที่มาร้องสั่งเตือนให้รีบเสด็จกลับ แต่เพราะความเคารพยำเกรง ในพระเชษฐาเป็นยิ่งนัก ไม่สามารถจะขัดพระบัญชาได้ จึงจำใจรับพระพุทธฎีกา บวชในวันนั้น พระนันทะ นับตั้งแต่บวชแล้ว ในดวงจิต คิดคำนึงถึงแต่นางชนบทกัลยาณี เจ้าสาวของตน ที่เพิ่งจะแต่งงานกัน แล้วก็ต้องจำพรากจากกัน ด้วยความเคารพในพระศาสดา ไม่มีแก่ใจที่จะประพฤติพรหมจรรย์เลย มีแต่ความกระสัน ที่จะลาสิกขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ก็ได้แต่เล่าความในใจนั้น ให้เพื่อนสหธรรมิกด้วยกันฟัง พระบรมศาสดา ทรงทราบความจึงทรงพานันทะ เที่ยวจาริกไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อให้พระนันทะ ได้เห็นสตรีที่มีรูปร่างต่างๆกัน ตั้งต้นแต่ให้เห็นสิ่งที่อัปลักษณ์ที่สุด โดยให้ได้เห็นนางลิงแก่ ที่หูแหว่ง จมูกโหว่ และหางขาด นั่งอยู่บนตอไม้ ที่ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก จนกระทั่ง ได้เห็นนางเทพอัปสรบนสวรรค์ชั้นต่างๆที่สวยโสภายิ่งนัก จนหาที่สุดมิได้ ทำให้เกิดความกระสัน อยากได้นางเทพอัปสรเหล่านั้น มาเป็นคู่ครอง พระบรมศาสดา ทรงทราบวาระจิตของท่าน จึงตรัสถามว่า นันทะ เธอมีความเห็นอย่างไร ระหว่างนางเทพอัปสร กับนางชนบทกัลยาณี เจ้าสาวของเธอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นว่า นางชนบทกัลยาณีนั้น เปรียบเสมือนลิงแก่ที่นั่งอยู่บนตอไม้ จะนำมาเปรียบเทียบกับนางเทพอัปสรเหล่านี้ มิได้เลยพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา จึงรับรองว่า ถ้าเธอตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์แล้ว เธอก็จะได้นางเทพอัปสรเหล่านั้น ตามต้องการ ตั้งแต่นั้นมา พระนันทะ ได้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสร ตามที่พระบรมศาสดา ทรงรับรองไว้ เพื่อนภิกษุทั้งหลาย ทราบความแล้ว ต่างพากันพูดเยาะเย้ยว่า พระนันทะ บวชเพราะรับจ้างบ้าง พระนันทะ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรบ้าง จนทำให้พระนันทะ เกิดความละอายใจ ไม่กล้าเข้าสมาคมกับเพื่อนพระภิกษุด้วยกัน และเกิดความคิดว่า ความรักไม่มีที่สิ้นสุด ความรักทำให้เกิดความทุกข์ และความเศร้าโศกเสียใจ ไม่มีที่สิ้นสุด อันหนึ่ง นางที่มีความงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด คนใหม่ ย่อมดูงามกว่าคนเก่า ส่วนคนนั้นก็ดูสวยดี แต่คนนี้ก็ดูงามกว่า จึงเป็นสิ่งที่หาที่สุดมิได้ ท่านจึงตัดใจ ปลีกตัวออกจากหมู่ภิกษุสงฆ์ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ อุตสาหะเจริญสมาธิกรรมฐาน ตั้งจิตไว้โดยไม่ประมาท ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระขีณาสพ ในพระพุทธศาสนา จากนั้น ท่านได้กลับมากราบทูลพระบรมศาสดา ให้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันกิจใด ที่พระองค์ทรงพระมหากรุณา จะช่วยสงเคราะห์ให้ได้นางฟ้านั้น กิจอันนั้น ข้าพระองค์เปื้องปลด จนหมดสิ้นสมประสงค์แล้ว พระเจ้าข้า พระบรมศาสดา ตรัสอนุโมทนา และตรัสธรรมกถาว่า อันเปลือกตม คือกามคุณ และเสี้ยนหนามคือกองกิเลส อันบุคคลใด กำจัดทำลายได้แล้ว บุคคลนั้นว่ามีใจไม่หวั่นไหว ในความสุข และทุกข์ทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนภิกษุถามท่านว่า เมื่อก่อนนี้ ท่านพูดว่ามีจิตปรารถนาจะสึก มาบัดนี้ ท่านยังปรารถนาอย่างนั้นอยู่หรือไม่ ท่านตอบว่า ไม่มีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พากันติเตียนแล้ว ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระนันทะ พูดไม่เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา ตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้ อัตภาพของนันทะ เปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาไม่ดี ฝนตกลงมาย่อมรั่วรดได้ แต่บัดนี้ เธอได้สำเร็จกิจแห่งบรรพชิตแล้ว จึงเปรียบเสมือน เรือนที่มุงหลังคาดีแล้ว ฝนตกลงมา ย่อมไม่อาจรั่วรดได้ฉันใด จิตที่บุคคลเจริญสมาธิภาวนาดีแล้ว กิเลสราคะทั้งหลาย ย่อมย่ำยีไม่ได้ฉันนั้น พระนันทเถระ เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ปรากฏว่า ท่านเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ มิให้ยินดียินร้าย ในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ระวังไม่ให้กิเลสครอบงำในใจ เวลารับรู้ทางอินทรีย์ทั้งหก มิให้ตกอยู่ในอำนาจโลกธรรม ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้สำรวมอินทรีย์ ท่านพระนันทเถระ ดำรงอายุสังขาร ช่วยกิจการพระพุทธศาสนา อยู่พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน